ที่อยู่ในบัตรคนจนนะฮะบัตรคนจนนะครับก็คือว่าตอนต้นเดือนคุณได้ไปแล้วใช่ไหม100 กับ 800นะก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็จะได้ 200-300 บาททุกต้นเดือนอยู่แล้วสำหรับบัตรคนจน แล้วก็ครม.เนี่ยอนุมัติช่วยอีก3เดือนก็คือมกราคมกุมภามีนา เดือนละ500ก็เท่ากับว่าบัตรคนจนเนี่ยก็จะได้เมื่อต้นเดือนแล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 700-800 บาทโอเคไหมฮะบัตรคนจนได้ไปแล้ว 700-800 บาททีนี้พอมีเยียวยาเราชนะเนี่ยเขาก็โอนให้ตามปกตินะฮะ ไม่ว่าบัตรคนจนของคุณเนี่ยคุณจะอยู่ไหนมีประกันสังคม แต่ถือบัตรคนจนก็ได้นะครับเป็นเกษตรกรถือบัตรคนจนก็ได้นะครับเป็นผู้สูงอายุถือบัตรคนจนก็ได้หรือว่าผู้พิการแต่ถือบัตรคนจนคุณก็ได้นะครับที่จะได้รับเงินก้อนแรกพรุ่งนี้นะครับวันที่5เป็นกลุ่มแรกด้วยที่ได้รับเงินจากทางรัฐบาลนะครับเพราะว่าข้อมูลของบัตรคนจนมีพร้อมที่สุดนะครับรัฐพรุ่งนี้เช้าเนี่ยเขาก็จะโอนให้ทยอยโอนนะฮะเพราะว่ามันมีเยอะนะฮะทยอยโอนนะครับ675 บาทสวัสดีครับ675 บาทถึง700 บาทนะครับ ก็เอาไว้ใช้จ่ายนะฮะทีนี้หลายคนถามว่าเอ๊ะแล้วบัตรคนจนเนี่ยให้เงินแบบนี้มาเป็นก้อนๆหลายงวดแบบนี้มันใช้ยังไงอธิบายแบบนี้ฮะอธิบายให้ฟังแบบนี้คือบัตรคนจนที่ปกติผมจะเขียนตรงไหนดีแล้วเนี่ย กระดาษมันกลับไหมหรือไม่กลับมันเขียนแล้วอธิบายไม่ได้ บัตรคนจนนะฮะในรอบแรกเนี่ยคุณได้ไปแล้วเมื่อต้นเดือนใช่ไหมที่คุณได้ปกติเลยเนี่ย700ถึง800คุณก็เอาไปใช้จ่ายซื้อของอุปโภคบริโภคที่ไหนที่ร้านธงฟ้าไงครับ ใช้ยังไงก็เป็นปกติแบบนั้นเลยนะฮะ ถูกไหมต้นเดือนที่คุณได้โอนมาก้อนแรกเนี่ยคุณเอาไปใช้อะไรใช้จ่ายอุปโภคบริโภคซื้อของที่ร้านธงฟ้า700ถึง800อยู่ในบัตรคนจนของคุณมันก็ใช้ได้ตามปกติครับแต่ก้อนแรกต้องบอกก้อนแรกนะ ผมกลัวหลายคนไม่เข้าใจมากเลยเดี๋ยวเขียนให้ดูดีกว่านะฮะ กระดาษก็ไม่มีด้วยอ่ะ ไม่รู้จะยังไงเดี๋ยวเห็นเบอร์โทร เอาง่ายๆ เอาง่ายๆนะครับ เมื่อต้นเดือนใช่ไหม ต้นเดือนนี่อ่ะ มันกลับอ่ะมันไม่มีแอปกลับอ่ะเนาะต้นเดือนต้นเดือน ต้นเดือนเนี่ยคุณได้ไปแล้วก้อนหนึ่ง700ถึง800 บาทถูกไหมฮะพอคุณได้700ถึง800คุณเอาไปใช้อะไรใช้ได้ที่ร้านธงฟ้าที่คุณไปซื้อของซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่นที่ไม่ได้ให้เป็นเงินสดใช่ไหมให้ได้เป็นร้านธงซื้อของร้านธงฟ้าของอุปโภคบริโภคแล้วก้อนแรกที่คุณได้ปกติคุณใช้ปกติมันก็จะหมดไปปกติทุกเดือนคือคุณต้องใช้หมดภายใน1เดือนถูกไหมฮะก้อนแรกก็คือก้อนที่คุณได้ต้นเดือนทุกปีทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนของบัตรคนจน ถูกไหมฮะอันนี้คุณได้ไปแล้วทีนี้วันพรุ่งนี้อ่ะเราเข้าสู่วันพรุ่งนี้แล้วนะครับขอบคุณที่กดแชร์กดไลค์นะครับวันพรุ่งนี้เนี่ยคุณได้675ถึง700บาท พรุ่งนี้คุณก็จะได้อีกก้อนหนึ่งเป็นก้อนที่2อันนี้เป็นก้อนที่1อันนี้เป็นก้อนที่2ก้อนที่1ใช้ปกติครับ เขาให้มายังไงใช้อย่างนั้น แต่ต้องใช้ให้หมดภายใน1เดือนนะฮะอันเนี้ยเงิน ก้อนปกติของบัตรคนจนแต่ทีนี้เนี่ยพอพรุ่งนี้มีเงินเยียวยาจากโครงการเราชนะเข้ามานี่ฮะ มีเงินเยียวยาจากโครงการเราชนะเข้ามาอันเนี้ยสามารถเอาไปสมทบได้นะฮะหมายความว่ายังไงหมายความว่าพรุ่งนี้เนี่ยถ้าได้เงินโอนมา675บาทถึง700บาทแล้วยังไม่ใช้เลยก็ได้นะครับยังไม่ใช้เลยก็ได้ คุณสามารถทบไปอีกสัปดาห์หนึ่งก็ได้และอีกสัปดาห์หนึ่งคุณก็ได้อีก675ถึง700บาทเอาไว้ใช้จ่ายซื้อของเข้าโครงการคนละครึ่ง เข้าโครงการร้านที่ร่วมกับโครงการเราชนะก็ใช้ได้ครับ นี่ฮะมันมีข้อแตกต่างกันระหว่างเงิน2ก้อนนี้แต่ก็โอนมาในให้บัตรคนจนนะฮะโอเคนะครับอันนี้ทำความเข้าใจเรื่องของบัตรคนจนพรุ่งนี้จะได้ไม่สับสนว่าเอ๊ะเงินฉันได้มา2ก้อนแล้วฉันใช้จ่ายยังไง ขอบคุณหลายๆคนที่กดแชร์นะครับ อธิบายนะครับถูกไหมเงินในแต่ละเดือนต่อไปเนี่ยคุณจะได้2ก้อนก้อนแรกของบัตรคนจนนะฮะคุณก็ใช้ปกติของคุณหมดภายใน1เดือนนะครับเอาไว้ซื้อของอุปโภคบริโภคที่ร้านธงฟ้าส่วนก้อนที่2เงินจากการเยียวยาฮะเงินจากการเยียวยา675บาทถึง700บาท คุณก็เอาไว้ใช้จ่ายร้านที่ร่วมโครงการเราชนะไปใช้คนละครึ่งก็ได้ ซื้อของก็ได้แต่ทั้งหมดไม่ได้เป็นเงินสด โอเคไหมครับโอเคนะเรื่องบัตรคนจนผมอธิบายเรียบร้อยแล้ว โอเคสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะฮะ สวัสดีทุกคนนะฮะคิดว่าน่าจะชัดเจนนะเรื่องของบัตรคนจนแสดงความยินดีด้วยนะครับบัตรคนจนโอเคบัตรคนจนทุกอย่างเคลียร์ฮะเคลียร์แล้วนะบัตรคนจนทุกอย่างเคลียร์นะฮะทีนี้วันพรุ่งนี้เป็นวันสำคัญของอีกกลุ่มหนึ่ง อีกกลุ่มหนึ่งก็คือ คนละครึ่งแล้วก็เราเที่ยวด้วยกัน คนละครึ่งแล้วก็เราเที่ยวด้วยกันฟังทางนี้ฮะหลายคนวันนี้ผมไปตัดผม หลายคนก็ยังสับสนกันอยู่นะฮะพรุ่งนี้เป็นอีกวันหนึ่งของคนละครึ่งแล้วก็เราเที่ยวด้วยกันคุณจะต้องทำยังไงคุณจะต้องเข้าไปใน www เราชนะ .com ย้ำนะครับว่าเข้าไปที่ www เราชนะ .com ไม่มีแอปเราชนะนะฮะ เดี๋ยวสับสนกันคุณต้องเข้าไปที่ www เราชนะ .com สำหรับคนละครึ่งและเราเที่ยวด้วยกันนะฮะ เข้าไปทำอะไรหลายคนถามเอาคุณอนุวัฒน์เข้าไปทำอะไรคุณต้องเข้าไปแล้วมันจะมีปุ่มฮะซึ่งผมพยายามหาปุ่มวันนี้ทางกรุงไทยจะติดตั้งคืนนี้เพื่อให้เห็นพรุ่งนี้นะฮะ ยายเวฟสวัสดีครับทางกรุงไทยนะฮะทางกรุงไทยเนี่ยจะติดตั้งปุ่มคืนนี้เพื่อให้วันพรุ่งนี้วันที่5คุณได้เห็นมันจะมีปุ่มหนึ่งนะฮะลักษณะปุ่มของมันเนี่ยผมยังไม่เห็นแต่ชื่อก็บอกว่ายืนยันให้ตรวจสอบสิทธิ์ในการคัดกรองโครงการเราชนะคุณก็กดตรงนั้นเข้าไปครับ เขาก็จะเอาข้อมูลของคุณไปตรวจสอบสิทธิ์ ว่าคุณมีบัญชีธนาคารรวมแล้ว 500,000 ไหมอะไรยังไงคุณจะได้สิทธิ์โครงการเราชนะต่อไปหรือเปล่าที่หลายคนบอกรอลุ้นรอลุ้นรอลุ้นนี่แหละครับวันพรุ่งนี้วันที่5เราชนะ จะเป็นวันสำคัญของคนละครึ่งและก็เราเที่ยวด้วยกันที่คุณจะต้องเข้าไปใน www เราชนะ .com นะครับไม่ใช่แอปเราชนะนะ www เราชนะ .com นะครับเพื่อเข้าไปยืนยันให้เขาตรวจสอบสิทธิ์เรา โอเคไหมโอเคนะปุ่มถามผมว่าปุ่มมันหน้าตายังไง ผมก็ไม่เคยเห็นเพราะว่าพอนี้พยายามขอทางกรุงไทยแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวจะติดตั้งปุ่มคืนนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าอ่ะพรุ่งนี้เช้านะฮะพรุ่งนี้เช้าใครเข้าไปยืนยันในเราชนะช่วยบอกผมด้วยว่าปุ่มมันหน้าตามันเป็นอย่างนี้นะหน้าตามันเป็นอย่างนี้นะเราจะได้รู้ผมจะได้ลองทดสอบเข้าไปดูว่าเป็นยังไงนะฮะโอเคไหม เสียงผมชัดเจนไหมทำไมมีแต่คนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับกันหมดเลยฮะ ปึ๊บ ชัดเจนกดหนึ่งก็ได้นะ <laughs> ชัดเจนกดหนึ่งก็ได้นะครับ สวัสดีครับคุณเก๋สวัสดีแฟนๆทุกคนสวัสดีแฟน